สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด จัดทำภาวะเศรษฐกิจการเกษตรจังหวัดมุกดาหาร ไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และแนวโน้มปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาวะเศรษฐกิจการเกษตรของจังหวัดมุกดาหาร ไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่ามีการขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ซึ่งมีโครงสร้างภาคการเกษตรประกอบด้วย สาขาพืชมีสัดส่วนมากที่สุดร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดสาม ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภาคเกษตร รองลงมาคือสาขาปศุสัตว์ ร้อยละ หกจุดหนึ่ง สาขาประมง ร้อยละ สี่จุดหนึ่ง สาขาบริการทางการเกษตร ร้อยละ สองจุดสอง และสาขาป่าไม้ ร้อยละ ศูนย์จุดสาม โดยสาขาพืชขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า จากสภาพอากาศเอื้ออำนวย เกษตรกรสามารถควบคุมการแพร่ระบาด และกำจัดโรคใบด่างมันสำปะหลังได้ดีขึ้น รวมถึงเกษตรกรชาวสวนยาง เพิ่มจำนวนวันกรีดมากขึ้น เนื่องจากยางพาราส่วนใหญ่อยู่ในช่วงอายุที่ให้ผลผลิตสูง และอ้อยโรงงานอยู่ในช่วงให้ผลผลิตสูงเช่นเดียวกัน ประกอบกับปัจจัยด้านราคาของมันสำปะหลังและยางพาราที่เพิ่มขึ้น โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ มันสำปะหลังเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสี่ ยางพาราเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดหนึ่ง และอ้อยโรงงานเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดหนึ่ง สาขาปศุสัตว์ขยายตัวร้อยละ สองจุดสอง จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ส่งผลให้ความต้องการของตลาดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และตลาดนัดโคกระบือสามารถเปิดการซื้อขายได้ตามปกติ ประกอบกับเกษตรกรมีการจัดการฟาร์มที่ได้มาตรฐาน มีมาตรการควบคุม ป้องกัน และเฝ้าระวังโรคระบาดในสัตว์ที่เข้มงวด โดยมีสินค้าเกษตรที่สำคัญได้แก่ ไก่เนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดห้า ไข่ไก่เพิ่มขึ้นร้อยละ สามจุดศูนย์ สุกรเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดสอง โคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ สองจุดศูนย์ และกระบือเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่ง สาขาประมงขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดห้า จากการที่ประมงจังหวัดได้มีการผลิตพันธุ์สัตว์น้ำปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ และส่งเสริมการผลิตสินค้าแปรรูป โดยการแจกพันธุ์ปลาให้กับเกษตรกร เพื่อสนับสนุนให้มีการเลี้ยงปลากระชังเพิ่มมากขึ้น ประกอบกับเกษตรกรมีระบบการจัดการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดที่มีประสิทธิภาพ โดยเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดเพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดเก้า และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติเพิ่มขึ้นร้อยละ ศูนย์จุดเกา สาขาบริการทางการเกษตร ขยายตัวร้อยละ หนึ่งจุดหก เนื่องจากมีการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรในด้านการเก็บเกี่ยวแทนแรงงานคนเพิ่มขึ้น เช่นอ้อยโรงงานและมันสำปะหลัง สาขาป่าไม้ขยายตัวร้อยละ ศูนย์จุดเก้า จากปริมาณผลผลิตไม้ยูคาลิปตัสภายในจังหวัดเพิ่มขึ้น เนื่องจากอายุไม้ครบรอบการตัดฟัน หลังฤดูกาลทำนาปี สำหรับแนวโน้มภาวะเศรษฐกิจการเกษตรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดสอง เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา โดยปัจจัยที่ส่งผลต่อภาวะเศรษฐกิจการเกษตร มีทั้งปัจจัยบวกที่เป็นแรงผลัก อาทิการดำเนินนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างต่อเนื่อง การสนับสนุนของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ การวางแผนการผลิต การแปรรูป และการตลาด และปัจจัยลบที่ไม่สามารถคาดการณ์หรือควบคุมได้ อาทิการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ สถานการณ์น้ำ โรคระบาดของศัตรูพืช รวมถึงราคาปัจจัยการผลิต โดยเฉพาะราคาน้ำมันและราคาวัตถุดิบอาหารสัตว์มีราคาสูงขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อการผลิตและต้นทุนการผลิตสินค้าของเกษตรกร โดยสาขาพืชคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดสอง ถึง สองจุดสอง สาขาปศุสัตว์คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดแปด สาขาประมงคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสอง ถึง หนึ่งจุดสอง สาขาบริการทางการเกษตรคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดเก้า ถึง หนึ่งจุดเก้า และสาขาป่าไม้คาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ ศูนย์จุดสี่ ถึง หนึ่งจุดสี่ จากเครื่องชี้ทางด้านเศรษฐกิจการเกษตรไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงให้เห็นว่า ดัชนีผลผลิตสินค้าเกษตรจังหวัดมุกดาหาร เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดสาม เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา จากผลผลิตสินค้าเกษตรที่เพิ่มขึ้นได้แก่ มันสำปะหลัง ยางพารา อ้อยโรงงาน ไก่เนื้อ ไข่ไก่ สุกร โคเนื้อ กระบือ เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืด และจับสัตว์น้ำจืดธรรมชาติ เนื่องจากสถานการณ์น้ำและสภาพอากาศเอื้ออำนวย ส่งผลให้ผลผลิตสินค้าเกษตรเพิ่มขึ้น ส่วนดัชนีราคาที่เกษตรกรขายได้ เพิ่มขึ้นร้อยละ สี่จุดเจ็ด เนื่องจากราคารับซื้ออยู่ในเกณฑ์ดี ส่งผลให้ดัชนีรายได้เกษตรกรเพิ่มขึ้นร้อยละ หกจุดหนึ่ง หนึ่ง สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ สิบเอ็ด มีภารกิจในการศึกษา รวบรวมข้อมูลด้านการเกษตรและเศรษฐกิจการเกษตร พร้อมทั้งประเมินผลโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในระดับพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการบูรณาการกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับภาคการเกษตร และความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป